สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ มาชมความสำเร็จของกิจกรรมสกรสานสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ OOCC สร้างโอกาสสร้างอาชีพ สร้างรายได้ ซึ่งจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สาม แล้วนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้จาก วี ที อาร์ ค่ะ
ครับสำหรับโครงการนะครับธุรกิจกรรมนะครับสกรสานสัมพันธ์ OOCC นะครับผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับสู่การสร้างโอกาสสร้างรายได้สร้างอาชีพนะครับที่ทางสกรนะครับ ได้ได้ดำเนินการตั้งแต่เดือนมกรานะครับตั้งแต่วันเปิดตัวนะครับเราเราได้วินัยในวังนะครับที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับเราเอาการทำนะครับอาชีพนะครับที่เมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถประชาชนทั่วไปไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้มันเป็นเรื่องอาชีพอยู่ในวังนะครับเราตอนนี้นะครับกรมสมเด็จพระนิธิถานะครับที่ราชเจ้านะครับพระองค์ท่านเนี่ยนะครับพระราชทานนะครับให้มีการเปิดสอนนะครับให้เพื่ออนุรักษ์นะครับวัฒนธรรมแล้วก็ทางนะครับวินัยในวังเนี่ยก็ได้เอาผลงานนักศึกษาได้มาแสดงนะครับนั่นคือวันเปิดตัวนะครับที่เป็นไฮไลท์แล้วก็ในช่วงมกราเนี่ยเราก็มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามานะครับโดยเฉพาะนะครับกลุ่มศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรชายเวรชายแดนนะครับที่อยู่ตามรอยตะเข็บชายแดนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะมุกดาหารชุมพรเนี่ยได้นำผลิตภัณฑ์นะครับมามาโชว์นะครับตรงนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นไฮไลท์ของเดือนที่ผ่านมาสำหรับเดือนนี้นะครับเราตั้งเป้าไว้นะครับว่าเราจะนะครับเน้นจังหวัดนะครับเน้นจังหวัดที่ที่พยายามที่จะเอาสินค้าหรือเอากิจกรรมที่ตัวเองไปส่งเสริมในชุมชนนะครับมามานำเสนอนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย พวกเนี้ยนะครับทางสกรเราไปส่งเสริมพื้นที่อยู่แล้วแต่วันนี้ที่เรายกมาครับมาให้ทางทางส่วนกลางได้ได้ได้ชมเนี่ยก็คือผลผลิตนะครับที่ที่เราอยากให้เกิดอยากให้เจอผมได้นำเรียนโครงการนี้กิจกรรมนี้ให้กับท่านอธิบดีนะครับท่านก็บอกว่าเอ๊ะช่องทางจำจำหน่ายเดี๋ยวนี้โลกมันมันกว้างนะครับเรานอกจากมามาจัดอย่างนี้แล้วเนี่ยเรามีแพลตฟอร์มอะไรไหมผมก็ได้นำเรียนว่า OOCC ของเราเนี่ยแหละครับที่จะเป็นสื่อกลางนะครับที่กับทำให้คนนะครับไม่ว่าในประเทศหรือนอกประเทศเนี่ยสามารถที่จะสั่งสินค้านะครับหลายๆ ครั้งที่ทาง อี ที วี นะครับมาสัมภาษณ์เนี่ยจะเห็นว่านะครับชาวบ้านเนี่ยเดี๋ยววันนี้เข้าไปไกลแล้วนะครับเขาซื้อขายทางออนไลน์นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดประกายแล้วก็ขอบคุณนะครับทาง อี ที วี เนี่ยช่วยช่วยประชาสัมพันธ์นะครับโครงการนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับโดยเฉพาะนะครับจังหวัดหรืออำเภอนะครับที่มีผลงานดีๆนะครับอยากให้เชิญชวนเรามี ตารางนะครับยังเหลือว่างนะครับก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับได้เอาสิ่งดีๆงามๆของจังหวัดตัวเองนะครับมานำเสนอนะครับ ตอนนี้มีเสียงเรียกร้องเรื่องของการอยากให้มีการสาธิตมีการฝึกอาชีพนะครับก็เราก็ได้นำร่องแล้วนะครับก็จากกทมเนี่ยวันนั้นก็มีเรื่องของการมาเป็นโหราศาสตร์เป็นอะไรนะครับก็แต่ตอนนี้นะครับจะจะแจ้งนะครับว่าทุกจังหวัดเนี่ยถ้าเกิดใครมีนะครับหรือมีสิ่งที่อยากจะนะครับให้ให้คนแถวๆเนี้ยส่วนกลางเนี่ยได้เรียนรู้อาชีพนะครับโดยเฉพาะอาชีพพื้นถิ่นเลยต่างๆเนี่ยก็เชิญชวนนะครับก็ครั้งต่อไปเนี่ยก็คงจะมาคู่กันนะครับนอกจากมาแสดงสินค้าแล้วก็อยากให้มีการฝึกอาชีพตามตามคำเรียกร้องนะครับเดี๋ยวทางสพรนะครับฐานะที่เป็นเจ้าภาพหลักก็จะประสานงานให้ครับ